ไรมงส่งลูกต่อกันพร้อมทั้งบุกยาว ไม่ยอมหรอก
ไม่ยอมหรอก
โคโซมารุ
ต้องยิงให้เข้าด้วยท่าไม้ตายนั้นของฉัน ฮะ ในวันนั้นที่ฉันได้พบกับคุณโกเอนจิฉันก็เฝ้าเตะบอลเรื่อยมา หมั่นซ้อมหลายหนหลายวัน พึ่งแต่ความทรงจำที่ติดตาของฉัน ฉันจะเป็นคนใหม่ ด้วยลูกเตะนั้นให้ได้ คำพูดของคุณโกเอนจิวันนั้นทำให้ฉันเชื่อมั่นเสมอ
นายเนี่ย จะต้องแข็งแกร่งขึ้นได้แน่
ฮะ ฉันจะใช้ท่านี้คว้าชัยชนะในฝั่งตรงข้าม อัคคีสลาตัน
เข้าประตูไปแล้ว
ชัยโย
VIPA.me VIPA Vision and Passion.